สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเรียนคณิตศาสตร์กับครูสองนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับจำนวนเต็มกันนะคะจำนวนเต็มเป็นจำนวนตรรกยะ ซึ่งประกอบไปด้วยจำนวนเต็ม เศษส่วน และทศนิยม จำนวนเต็ม ประกอบไปด้วยสามอย่างนะคะ ก็คือศูนย์ จำนวนเต็มบวก และจำนวนเต็มลบนะคะจำนวนเต็มบวกเนี่ยนะคะจะมีค่าเป็นบวก จากเส้นจำนวนจะนับตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นต้นไปนะคะส่วนจำนวนเต็มลบจะมีค่าติดลบอยู่ทางด้านหน้านะคะ เช่น ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่สิบ ลบห้าสิบ ลบร้อย ลบหมื่น ลบพันนะคะ มีจำนวนเต็มลบมากมาย และมีจำนวนเต็มบวกมากมายนะคะ เศษส่วนนะคะ ก็คือเป็นจำนวนเต็มที่หารไม่ลงตัว จะติดอยู่ในรูปเศษส่วน เช่น หนึ่งส่วนห้า และทศนิยมนะคะ ก็คือเมื่อหารแล้วนะคะ อยู่ในรูปทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งหรือ สอง ตำแหน่งนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันแค่จำนวนเต็มอย่างเดียวนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ จำนวนเต็มประกอบไปด้วย สาม จำนวนก็คือ ศูนย์ จำนวนเต็มบวกนะคะ และจำนวนเต็มลบค่ะ โอเคนะคะ ในเส้นจำนวนนะคะ ตรงกลางนะคะ จะเป็นเลขศูนย์นะคะ ฝั่งขวาของเส้นจำนวนจะเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เมื่อกี้ที่ครูพูดไปก็คือเริ่มต้นที่จำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดก็คือหนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ ไปทางด้านขวามือนะคะ จะมีค่าเป็นบวกมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ เริ่มต้นที่ลบหนึ่งนะคะ ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ไปเรื่อยๆเช่นกันนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ค่าจะลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เป็นจริง และเติมเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่เป็นเท็จนะคะ ข้อที่หนึ่ง ศูนย์เป็นจำนวนเต็มลบ เราต้องเติมเครื่องหมาย ผิดนะคะ ศูนย์ไม่ใช่จำนวนเต็มลบนะคะ ศูนย์ก็คือศูนย์นะคะ ลบสองเป็นจำนวนเต็มลบ มีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้า เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ ลบสี่สิบเก้าเป็นจำนวนเต็ม อันนี้ต้องถูกนะคะ เพราะว่าจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มบวก และศูนย์เป็นจำนวนเต็มนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ลบ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นจำนวนเต็มลบ เป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นทศนิยมนะคะ ไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ นักเรียน ข้อที่ห้าค่ะ สามร้อย เป็นจำนวนเต็ม ต้องเติม ถูกค่ะ ข้อที่หกนะคะ สิบสี่ อ๋อ ขอโทษค่ะ สิบสอง ส่วนสี่ ไม่เป็นจำนวนเต็ม อ่ะ ทีนี้นักเรียนพิจารณานะคะ สิบสองส่วนสี่เนี่ยนะคะมันหารลงตัวไหมเศษส่วนในข้อนี้นะคะหารลงตัวนะคะก็คือตัดแล้วนะคะสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสองจะได้สามส่วนหนึ่งก็คือสามดังนั้นสามเป็นจำนวนเต็มแต่ข้อนี้บอกว่าสามไม่เป็นจำนวนเต็มจึงเป็นคำตอบที่ผิดนะคะนักเรียนนะคะเอาข้อที่เจ็ดมีจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบอยู่มากมายนับไม่ถ้วนเลยนะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ ตามเส้นจำนวนไงคะทั้งด้านขวามือเป็นบวกทั้งด้านซ้ายมือเป็นลบมีมากมายจนนับไม่ถ้วนจริงๆค่ะ ข้อที่แปดนะคะหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุด จากเส้นจำนวนหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยที่สุดนะคะจึงผิดนั่นเองนะคะส่วนข้อที่เก้าถ้า A เป็นจำนวนเต็มบวก จะหาจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่า A ได้เสมอเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะจำนวนเต็มบวกที่มากกว่า A จะมีค่าไปทางขวามือเนี่ยนะคะก็คือจะมีค่ามากกว่า A เสมอนั้นถูกต้องนะคะส่วนข้อที่สิบถ้า A เป็นจำนวนเต็มลบจะหาจำนวนเต็มลบที่มีค่าน้อยกว่า A ได้เสมอ อ่าทางด้านซ้ายมือยิ่งถอยน้อยลงไปก็จะมีค่าน้อยมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะลบหนึ่ง ลบสองลบสามลบสามมีค่าน้อยกว่าลบหนึ่งนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่าทีนี้นักเรียนลองทำนะคะจงเลือกจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม ให้นักเรียนลองเลือกดูนะคะนักเรียนอาจจะ stop วิดีโอแล้วก็ลองเขียนดูนะคะว่าจำนวนไหนไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยกันนะคะว่าจะถูกต้องหรือเปล่านะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวครูจะเฉลยแล้วนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะจำนวนเต็มคือศูนย์จำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะ ส่วนทศนิยมและเศษส่วนไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ อ่ะคุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ ลบหนึ่งส่วนสองค่ะลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยเป็นเศษส่วนนะคะไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะนักเรียนลองดูในแถวแรกก่อนนะคะลบสามเป็นจำนวนเต็มศูนย์เป็นจำนวนเต็มค่ะเป็นศูนย์นั่นเองสองก็เป็นจำนวนเต็มนะคะ สี่จุดสาม เป็นทศนิยมค่ะไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะสิบแปดส่วนสาม ลองหารดูนะคะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปดได้หก ใช่ไหมคะได้หกส่วนหนึ่งดังนั้นเนี่ยสิบแปดส่วนสามนั้นเป็นจำนวนเต็มนะคะต่อไปสามสิบหกส่วนแปดท่องแม่แปดนะคะนักเรียนแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สอง แปด ห้า สี่สิบ เอาใหม่ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สอง แปด ห้าอ้าวไม่มีใช่ไหมคะดังนั้นสามสิบหกเนี่ยนะคะติดอยู่ในรูปเศษส่วนนะคะไม่ใช่จำนวนเต็มค่ะ แปดลบแปดเป็นจำนวนเต็มนะคะสิบสี่เช่นกันนะคะยี่สิบสี่ส่วนห้ ท่องแม่ห้าดูก่อน ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า อ่ะติดอยู่ในรูปเศษส่วนดังนั้นไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะลบหนึ่งส่วนเจ็ดนะคะไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ศูนย์จุดสอง แล้วก็ลบ สี่จุดเจ็ด เป็นทศนิยมใช่ไหมคะส่วน สิบหก ส่วน สี่ ก็ลองหารดู สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหก ใช่ไหม ก็จะได้ สี่ ส่วนหนึ่ง ดังนั้นเป็นจำนวนเต็มนะคะ แปดจุดห้า อ่ะเป็นทศนิยม แล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม หมดหรือยังคะ นักเรียนจะเห็นนะคะว่าส่วนในวงกลมสีแดงๆนะคะเป็นเศษส่วนและทศนิยมซึ่งไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ทีนี้ ข้อต่อไป ให้นักเรียนลองเติมจำนวนใน วงกลมให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะคะจากเส้นจำนวน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเอาเริ่มต้นที่ศูนย์และการสังเกตง่ายๆนะคะ ศูนย์ เดินหน้า ไปหนึ่งหน่วย ก็คือหนึ่ง ถอยหลัง มาหนึ่งหน่วยก็คือหนึ่ง นะคะดังนั้นตัวต่อไป จากหนึ่ง ไปก็ต้องเป็น เท่าไหร่คะนักเรียน เป็น สองใช่ค่ะเพราะว่าห่างกันหนึ่งหน่วยนะคะแล้วก็บวกอีกหนึ่งหน่วยก็จะเป็น เดี๋ยวนะคุณครูขอลบก่อน เป็นเท่าไหร่คะ เป็นสามนั่นเองนะคะสี่ ห้าแล้วก็เป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะลบหนึ่งลบสองแล้วก็มาเป็นลบสามลบสี่ลบห้าแล้วก็เป็นลบหกค่ะ โอเคนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะจากซ้ายมือก่อนนะคะยี่สิบหก ลบยี่สิบหก มาลบยี่สิบสี่ ห่างกัน สองหน่วยใช่ไหมคะ อ้าว ลบยี่สิบสี่เพิ่มขึ้นอีกสองหน่วยเป็นลบยี่สิบสองดังนั้นถัดไปก็จะเป็น ลบยี่สิบนะคะต่อไปก็จะเป็นลบสิบแปดแล้วก็ลบสิบหกลบสิบสี่ลบสิบสองลบสิบลบแปดลบหกแล้วก็เป็นลบสี่ ลบสองแล้วก็เป็นศูนย์นะคะไม่ยากนะคะนักเรียนต่อไปข้อที่สามนะคะจากซ้ายมือนะคะลบเจ็ดสิบ ขึ้นหน้าเป็นการเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเพิ่มขึ้นไปห้าหน่วย อ่ะเจ็ดสิบมาหกสิบห้าก็คือเพิ่มขึ้นไปห้าหน่วยใช่ไหมคะ แล้วก็ไปลบหกสิบก็เพิ่มขึ้นไปอีกห้าหน่วยแสดงว่าห่างกันทีละห้าหน่วยนะคะดังนั้นจากลบหกสิบถัดไปก็จะเป็นลบห้าสิบห้าลบห้าสิบลบสี่สิบห้าลบสี่สิบลบสามสิบห้าแล้วก็ลบสาม สิบ ลบยี่สิบห้า ลบยี่สิบ ลบสิบห้า แล้วก็ลบสิบนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะคะนักเรียน คุณครูอยากจะให้นักเรียนนึกถึงเนาะ เราเราเพิ่งเริ่มต้นพื้นฐานใช่ไหมคะ นึกถึงเส้นจำนวนก่อนนะคะ เส้นจำนวนเนี่ยนะคะ เริ่มต้นที่ศูนย์แล้วขวามือเป็นบวกซ้ายมือเป็นลบนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสองอยู่ทางด้านขวาของลบสามอ่าสองบนเส้นจำนวนนะคะ ทางด้านขวามือเป็นบวกใช่ไหมคะ ลบสามอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นลบใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราต้องใส่เครื่องหมายคั่นกลาง เราต้องใส่เครื่องหมาย มากกว่าค่ะ เพราะว่าสองน่ะมีค่ามากกว่าลบสามถูกไหมคะนักเรียนนะคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะคะอ่ะอีกตัวเลขหนึ่งนะคะก็คือลบห้านะคะในกรอบสีฟ้า ลบห้ากับลบหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนกัน ลบหนึ่งเนี่ยนะคะมีค่ามากกว่า ลบห้ามีค่าน้อยกว่า ดังนั้นจะต้องใช้สัญลักษณ์ น้อยกว่านั่นเองนะคะลบห้าน้อยกว่าลบหนึ่งนะคะนักเรียน อ่ะทีนี้นะคะบนเส้นจำนวนจำนวนเต็มที่อยู่ทางขวามือจะมีค่ามากกว่าจำนวนเต็มที่อยู่ทางซ้ายมือเสมอ สามารถใช้เครื่องหมายน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าไปเรื่อยๆได้นะคะนักเรียน อ่ะขวามือยิ่งไปข้างหน้าขวามือก็จะยิ่งมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนไปทางด้านซ้ายมือก็จะมีค่าน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ตัวเลขง่ายๆนักเรียนลองเติมดูนะคะ อาจจะสต็อปวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็ มารอครูเฉลยพร้อมกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนลบหนึ่งกับลบสามจะต้องใช้เครื่องหมาย น้อยกว่าหรือมากกว่าคะ เฉลยแล้วนะคะ เครื่องหมาย มากกว่านะคะ เพราะว่าลบหนึ่งอยู่ทางด้านขวามือของลบสามยิ่งติดลบมากยิ่งมีค่าน้อยนะคะนักเรียนอ่าข้อที่สองค่ะลบสี่กับลบห้าใช้เครื่องหมาย มากกว่าอีกเช่นเดียวกันนะคะลบหนึ่งกับศูนย์ ไม่มีเงินเลยกับติดแม่ค้าอยู่หนึ่งบาท ก็ต้องมีค่า น้อยกว่านะคะใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะติดลบสิบกับลบแปดต้องใช้เครื่องหมาย น้อยกว่าค่ะลบสามสิบกับลบยี่สิบก็ใช้เครื่องหมายน้อยกว่าเช่นเดียวกันนะคะยิ่งติดลบมากยิ่งมีค่าน้อยนะคะนักเรียน อ่ะข้อที่หกค่ะลบเจ็ดสิบแปดกับลบแปดสิบแปดลบเจ็ดสิบแปดนั้นอยู่ทางด้านขวามือใช่ไหมคะ ต้องใช้เครื่องหมายมากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดติดลบหนึ่งร้อยสิบสองกับลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ใช้เครื่องหมาย มากกว่าอีกเช่นเดียวกันนะคะยิ่งติดลบมากยิ่งมีค่าน้อยอย่าลืมนะคะข้อที่แปด ศูนย์กับลบหนึ่งร้อยก็ต้องใช้เครื่องหมายมากกว่าค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่เก้านะคะสี่สิบกับแปดสิบใช้เครื่องหมาย น้อยกว่าค่ะนะคะ ข้อที่สิบค่ะ ลบห้าร้อยกับห้าใช้เครื่องหมายน้อยกว่าอีกเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะทีนี้นะคะต่อไปเรามาทำการเรียงลำดับจำนวนที่กำหนดให้จากมีค่าน้อยไปมีค่ามาก เอาทำข้อเดียวนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะให้เป็นแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่ง ลบสาม ลบเจ็ด สาม ลบสิบ แปด กับลบสี่ ตัวเลขที่มีค่าน้อยนะคะ ตัวเลขที่มีค่าน้อยก็ต้องเป็น ลบสิบใช่ไหมคะ ลบสิบ ต่อไปเป็น ลบเจ็ด แล้วก็เป็น ลบสี่ ลบสาม แล้วก็สาม แล้วถึงจะเป็นแปดนะรอดูเฉลยนะคะ ลบสิบอ่ะถูกต้อง ลบเจ็ด ลบสี่ ลบสาม สาม แปด โอเคค่ะ ส่วนข้อที่เหลือนักเรียนไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะต่อไป ข้อที่สาม ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนที่กำหนดให้จากมากไปน้อยนะคะ จากมากไปหาน้อย ในข้อที่หนึ่งข้อเดียวนะคะนักเรียน เอาลองเลือกก่อน ตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดในแถวในข้อที่หนึ่งก็คือ แปด ใช่ไหมคะ ตัวถัดไปก็คือ หก ค่ะ ตัวถัดไปคือ สอง และ ลบสองค่ะ แล้วก็ลบสี่ มีค่าน้อยที่สุดก็คือลบสิบสองนะคะ ง่ายๆนะคะนักเรียนค่ะ ข้อต่อไป อ้าว ขอโทษทีคุณครูกดเฉลยไปแล้ว <laughs> เขาให้หาจำนวนเต็มอีกสี่จำนวนต่อจากแบบรูปที่กำหนดให้ นะคะ แบบรูปที่กำหนดให้ ก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ลบสิบห้า ไป ลบสิบสอง แล้วไป ลบเก้า ห่างกันกี่หน่วยคะ ลองนับดูนะคะ ห่างกัน สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง ห่างกันสามหน่วยใช่ไหมคะ ต่อไปลบสิบสอง ห่างจากลบเก้าเท่าไหร่ก็เป็นลบสิบเอ็ด ลบสิบ ลบเก้า ก็เป็นสามหน่วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยนะคะ ตัวถัดไปก็คือจะต้องลดลงอีกสามหน่วย ขออภัยค่ะ เพิ่มขึ้นอีกสามหน่วยใช่ไหมคะ จากเส้นจำนวน ลบเก้า ลบแปด ลบเจ็ด แล้วก็ลบหก ถัดไปอีกสามหน่วยนะคะ ก็จะเป็นลบสาม ถัดไปอีกสามหน่วยก็จะเป็นศูนย์ นะคะ ส่วนถัดไปอีกสามหน่วยก็จะเป็นสาม นะอ่ะโอเคนะคะ ไม่ยากนะคะนักเรียน ข้อที่ห้าค่ะ เขียนจำนวนห้าจำนวนต่อจากจำนวนที่กำหนดให้ นะคะ ข้อที่หนึ่ง อ่ะ ลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ จำนวนแรกคือศูนย์ลดลงทีละห้าก็จะเป็นศูนย์ลดลงไปห้าหน่วยก็คือถอยหลังไปทางด้านซ้ายใช่ไหมคะ ก็จะเป็นลบห้า ลบสิบ ลบสิบห้า ลบยี่สิบ และลบยี่สิบห้านะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนลองทำข้อที่สองนะคะ จำนวนแรก คือลบสาม ลบสาม และลดลงทีละสาม ลดลงก็ต้องไปทางด้าน ซ้ายมือใช่ไหมคะ ไปทีละสามหน่วยก็ต้องเป็น ลบ หก แล้วก็ ลบ เก้า ลบ สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ลบ สิบห้า ถูกไหมคะ อ่า ห้าจำนวนแล้วนะคะ ลบสาม ลบหก ลบเก้า ลบสิบสอง ลบสิบห้า นะคะ เดี๋ยวนะเขาให้ห้าจำนวนใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกตัวหนึ่งก็คือ ลบสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ลบสิบแปด อ่า โอเค วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ